ครับคูโบต้า แอล หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง คอม้าหน้านะครับ ก็จะมีอะไหล่แบบนี้นะครับ สามารถซ่อมแซม ปรับปรุงแก้ไขเองได้ง่ายๆนะครับ ส่วนอะไหล่ จังหวัดพิษณุโลก ร้านเต็งเฮงการเกษตรมีขายนะครับ แทบจะทุกชิ้นเลย รถไถเก่านอกนะครับ สวัสดีครับทุกคน ดับเบิลยู AA Diy & Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง คลิปนี้ ก็เป็นการคืนชีพรถไถเก่า คูโบต้า แอล หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็ดำเนินการมาอีกหนึ่งตอนนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งขั้นตอน คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชุดคอม้า ก็เป็นชุดล้อหน้านะครับ ที่คันนี้จะขับแค่เพลาหลังนะครับ ส่วนข้างหน้าเป็นอิสระ ก็มีแค่ชุดคอม้า ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อชุดนี้ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เป็นคอม้านะครับ เขาจะเป็นแกนเพลา มาขับ ชุดดอกจงดอกจอกที่ไว้ขับเคลื่อน ชุดหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นคอม้านะครับ ก็มีอุปกรณ์ ก็คือตรงนี้เป็นคอม้า ที่ลงไปที่เราถอดไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนการถอดก็ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าแกนเนี้ยมันติดทำให้รถเลี้ยวไม่ได้เลยนะครับ เราก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวันกว่าๆในการถอดให้ได้สองข้างนะครับ ก็คืออีกข้างนึงเราถอดไปแล้ว อันนี้เราลองประกอบดูนะครับ แล้วเราก็ไปซื้ออะไหล่มาแล้ว ที่ร้านเต็งเฮง การเกษตรนะครับ ที่มีคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ที่เราจะให้ดูก็คือ เราจะมาดูชิ้นส่วนของเขา บริเวณคอม้านะครับ ว่า ชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในการประกอบกลับเข้าไป อะไร ทั้งหมด ที่เราเห็นในรถคันนี้นะครับ มีขายที่เต็งเฮงการเกษตรหมดเลยนะครับ เราก็ไปไล่เช็คอะไรหลายๆชิ้นละ มี ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ในการ ซื้อรถไถนอกมือสองมาใช้บ้านเรานะครับ มีอะไร ครบทุกชิ้น อ่าถ้าไม่มีก็น่าจะสั่งได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ติดต่อที่เต็งเฮงการเกษตรได้เลยนะครับ ชุดคอม้าที่เราถอดมานะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีแกน อ่าแล้วก็มีชุดลูกปืนนะครับ ที่เป็นลูกปืนล้อ ก็ข้างในจะมีลูกปืนอยู่สองชุดนะครับ มีชุดในเป็นตัวใหญ่ๆ แล้วก็ชุดด้านหน้านะครับ อ่าอุปกรณ์ข้างในก็จะมี ชิ้นส่วนอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ มีตัวลูกมีน็อตล็อก อ่าแล้วก็มีตัวฝาปิดแค่นี้เอง ส่วน อุปกรณ์ที่น่าสนใจคือแกนนี้นะครับ ที่จะทำให้รถ อ่ามีการคอนบริเวณล้อหน้านะครับ ก็แก๊กก็แก๊ก ในการเลี้ยวก็จะไม่ smooth นะครับ ถ้าลูกปืนเขาแตก ก็คือเราจะมีลูกปืนอยู่ หนึ่งชุดนะครับ อ่าบริเวณนี้นะครับ คือด้านบนไม่มีนะครับ มีแค่ตัวจับยึด ส่วนลูกปืนจะอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำหนักรถทั้งคันก็จะอยู่บริเวณปอก ปอกเขา มากดทับที่ลูกปืนนะครับ อ่าก็ถ่ายแรงไปยังแกนลูกปืนชุดนี้ แล้วก็ถ่ายไปยังล้อ ล้อหน้าอีกหนึ่งทีนะครับ ก่อนที่จะถ่ายโหลดทั้งหมดลงไปที่ลูกล้อหน้านะครับ หรือว่าลงไปที่พื้น อ่า ชุดที่เราจัดซื้อมาก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็คือมีชุดซีลกันฝุ่นนะครับ อันนี้เราซื้อมาสองชุดนะครับ ก็จะถอดได้นะครับตรงนี้ ชุดนี้ ก็จะถูกติดตั้งอยู่ที่คอม้านะครับ คอม้าคือบริเวณนี้อ่าเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นที่เขาประกบกันอยู่ แบบนี้ ก็จะไปอยู่ที่ตัวรถนะครับ ก็คือเป็นตัว กระบอกที่อยู่กับตัวรถนะครับ ก็ใส่ก็โดยที่ หงายแบบนี้ขึ้นนะครับ ให้ขอบอยู่บริเวณบ่าล่างนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ อ่า โดยที่วิธีการใส่เราจะต้องมีลูกปืนรับน้ำหนักด้วยนะครับ ก็คือลูกปืนชุดนี้ มีหนึ่งชุด รับน้ำหนักรถทั้งคันเลยนะครับ ลูกปืนชุดนี้ ก็โอกาสแตก ถึงมีนะครับ อ่า และที่สำคัญถ้าตัวซีลนี้แตก แตกหรือรั่ว มีน้ำเข้าไปฝุ่นเข้าไป มันก็จะไปทำลายลูกปืนตัวนี้นะครับ ทำให้ลูกปืนตัวนี้เกิดความเสียหาย แล้วก็ทำให้ล้อหน้าหรือว่าคอม้าหน้า มีอาการคอนนะครับ ก่อนอื่นก็จะมีเสียงเลี้ยวยาก อ่า ถ้าปล่อยปละละเลยไว้มากๆ มันก็จะคอนนะครับ แล้วลูกปืนก็จะแตก การแตกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเหลือแต่เบ้าลูกปืนนะครับ อ่า เป็นเบ้าลูกปืน ส่วนซีลก็ ถ้าซีลปล่อยให้แตกแบบเนี้ย นะก็คือไม่ไม่เหลือชิ้นดีนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบกันเนี่ย ก็คือแบบเนี้ยลูกปืนแตก เออไม่ใช่ซีลซีลแตกซีลรั่ว แล้วไม่ดูแลแก้ไขนะครับ มันก็จะทำให้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งซีลแล้วก็ลูกปืน อ่าลูกปืนจะแตกนะครับ ถ้าปล่อยให้ซีลรั่ว เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับชุด ล้อหน้าเนี่ยควรจะมีให้ครบนะครับ อย่างเนี้ยซีลกันฝุ่นก็มีนะครับชุดนี้ มีซีลกันฝุ่น มีลูกปืนใหญ่ลูกปืนเล็ก มีน็อตล็อกกิ๊บล็อก มีฝาปิด อ่าอันนี้คือสภาพสมบูรณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ดำเนินการประกอบกลับเข้าไปนะครับ คืออย่างตัวเนี้ย ถ้าเราจะประกอบกลับเข้าไปเราก็ใส่ตัวนี้ไปละ เราก็ใช้ชุดนี้ลงมาเลยนะครับ อ่า แล้วก็นำลูกปืน ใส่เข้าไปนะครับลูกปืนเนี่ยก็คือมันจะหงายท้องอยู่นะครับก็คือตัวปลอกแบบเนี้ย อาจจะคว่ำอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเข้าไป อ่าที่ตัวบ่าที่รถนะครับ ก็คือเราก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เขาก็จะอยู่แค่นี้ เราก็นำไปประกอบกับตัวรถได้เลยครับ ขั้นตอนการประกอบชุดคอม้า หน้ารถไถ คูโบต้า แอล หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าก็ ใส่อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ซีล ลูกปืนนะครับ อ่าแล้วก็มาใช้แม่แรงจระเข้ช่วยนะครับ ก็วางให้ได้ในตำแหน่งนะครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆนะครับก็คือหาอะไรรองไว้นะครับ ให้ตัวรับแรงมาอยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ค่อยยกแม่แรงขึ้นนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเขาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็อัดจระบีนะครับบริเวณด้านข้างนี้นะครับให้หมดเลยนะครับกันน้ำซึมไปจากด้านบนนะครับจระบีนะครับ ก็คืออัดให้รอบแล้วก็ ทำการ ใส่สลักนะครับสลักตัวนี้ตัวน้อยๆเนี่ย ใส่ เพื่อเป็นการล็อก ล็อกแกนไว้นะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยตัวที่เขาล็อกเนี่ย มันก็มีการเว้นตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อให้สลัก ตัวเนี้ยเข้าไปยังตำแหน่งนะครับ เพื่อในตอนเลี้ยวเนี่ยมันจะได้เลี้ยวได้นะครับ ก็คือ ค่อยๆจับให้ดีนะครับ เล็งให้ตรง เล็งให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ ค่อยๆใช้ค้อนเคาะลงไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เราควรจะส่ง ให้บริเวณบริเวณบ่านี้นะครับลงไปเหนือ เหนือ แกนตัวนี้หน่อยนึงนะครับ อ่านี่เราก็ใช้แม่แรงค้ำอยู่นะครับ เราถึงจะตอกได้นะครับเพราะว่าเราทำงานคนเดียวนะครับ คือตอกอีกสักนิดนึง พอได้แล้วเราก็ นำน็อตนะครับมาร้อยใส่รู แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ก็ส่งน็อตเข้าไปนะครับแล้วก็ขันตัวนี้ให้แน่นนะครับ ตัวนี้มันก็จะบีบแล้วก็ล็อกแกนให้แน่น อีกทีนะครับตัวนี้ ก็เราใช้น็อตตัวใหม่นะครับก็ยาวเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเราค่อยตัดออกนะครับ ตัดให้แน่นเลยนะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จนี้ก็ถือว่าโอเคหนึ่งข้างนะครับ อีกหนึ่งข้างก็ทำเหมือนกันนะครับด้านซ้าย อันนี้เป็นด้านขวาของตัวรถนะครับ ก็ทำให้แรงลง ก็ ถือว่าโอเค ล้อก็จะฝืดๆหน่อยนะครับตัวนี้เพราะว่าลูกปืนเปลี่ยนใหม่ อ่า ก็ใหม่กับทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะทำสีแล้วก็ประกอบให้เรียบร้อย ก็วิธีประกอบนะครับเราก็นำลูกปืนใส่เข้าไปนะครับแล้วก็นำซีลเนี่ย มาประกบ ติดไว้เลยครับบริเวณนี้ อ่าแล้วก็ใช้ค้อนค่อยๆเคาะสักหน่อยนะครับ ให้ตัวหน้าแปลนอ่ะเขาเข้าไปสนิทนะครับ อ่าแล้วก็ ทาจาระบี คือจาระบีนะครับทาแกนไว้ด้วยนะครับกันสนิม ก็คือพยายามทาให้รอบเลย อ่าก็เดี๋ยวก็เป็นสนิม ก็ไม่ควรเยอะเกินนะครับกรณีที่เราไม่ค่อยใช้งานแล้วจาระบีมันแห้งเนี่ย มันก็จะทำให้ถอดยากนะครับด้านนี้ที่มันถอดยากๆอ่ะเพราะว่าจาระบีเก่าเขา แห้งอยู่ในกระบอกนะครับ เนี่ยเราก็พยายามนำจาระบีเลี้ยงไว้ครับ เพราะว่าจาระบีเนี่ยเป็นตัวสารหล่อลื่นไม่ให้เหล็ก เจอเหล็กนะครับถ้าเหล็กเจอเหล็กสนิมเกิดขึ้น มีน้ำเข้าไปเนี่ยเกิดสนิมแล้วก็ ปัญหาบานนะครับ ก็จะแก้ยากเลยนะครับ แล้วเราก็ยัดขึ้นไปนะครับก็ด้านด้านซ้ายเนี่ยเราก็ใช้แม่แรงของรถเก๋งนะครับในการช่วยนะครับ ก็คือหมุน หมุนตามเข็มนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือขึ้นไป ส่วนด้านบนก็มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือเอาให้เขาชน ด้านล่างนะครับ คือถ้าด้านล่างเนี่ยเสมอ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าด้านล่างเสมอ ก็ด้านนี้มีโอริงด้วยนะครับ มีโอริงเนี่ยบริเวณขอบนี้นะครับ แล้วก็ใส่โอริงนะครับ แล้วก็ใส่จระบีคุมไว้เลยนะครับ น้ำจะได้ไม่เข้านะครับ แล้วก็ใส่สลัก ไปบริเวณนี้ อ่า ก็ถ่ายทำมือเดียวนะครับ ก็จะลำบากหน่อย ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ